หลายๆคน <coughs> อยากให้ผมไปรับติงตังโกนา ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะไปรับติงตังโกนามา แต่กว่าจะมาถึงที่นี่ได้ก็น่าจะเป็นประมาณวันที่สิบสามตอนเย็นเพราะผมต้องทำธุระที่นครสวรรค์อีกนิดนิดเนี่ยครับ ในช่วงเวลา สิบ สิบหนึ่ง สิบสองเนาะ ก็ <coughs> อ่ะ เบน ไปนครสวรรค์ไหม ไปไหมถ้าไปลงมาข้างล่าง ไอ้นี่ดีเลย สั่งไว้แล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันทำเองเบนลงมาข้างล่างไปนอน ไปนครสวรรค์ หก ไปหาติงตังโกนาไหมลูก ถ้าไปลงมา ลงมานอน หรือไม่มึงก็นอนเลยบนนั้นอ่ะ
อ่ะขบอยากไป
ผมอยากไปผมนอนแล้วนะครับ
ขบนอนแล้วครับ
ผมนอนแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปนครสวรรค์นะคะ ไปรับติงตังโกนาค่ะ คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่จะไปรับติงตังโกนาในครั้งนี้คะ
ก็รู้สึกว่าต้องเหนื่อยแล้วครับต้องเหนื่อยแน่นอน เพราะว่าเขาก็ตัวใหญ่กันหมดแล้วเนาะแล้วเวลามีเขาเรียกว่า อย่างตัวผู้เนี่ย ถ้าเราเลี้ยงเขาไว้แล้วเราเราไม่ได้ทำหมันเขาอะถ้าเกิดไม่มีสิ่งอะไรยั่วยุเขาเขาก็ยังโอเคไงเขาก็ยังไม่ได้กระตือรือร้นมาก แต่ถ้ามีตัวเมียอยู่เนี่ยเอาละมันจะเกิดเรื่องละ เพราะฉะนั้นมัน <sighs> ครับนั่นแหละครับ เราก็ต้อง จัดการไป รับผิดชอบในสิ่งที่เราเริ่ม
แล้วอย่างนี้เรายังจะไปเที่ยวกันได้ไหมคะ
ได้ทำไมจะไม่ได้
ด้วยหมาสี่ตัวเหรอคะ
ก็ต้องลองดู
โอเค
เอาเท่าที่เท่าที่ทำได้ที่มันไม่ฝืนจนเกินไปแล้วก็ ไม่อ่าไม่อันตรายจนเกินไป มันต้องได้ดิมัน มันไม่เกินมนุษย์หรอก ทุกสิ่งทุกอย่าง มนุษย์สร้างดาวเทียมบินขึ้นไปนอกโลกได้ แต่เรื่องแค่นี้ผมก็ต้องทำได้นี่พูดอะไรนี่เหมือนตัวเองหล่อตลอดนะ
ก็เขาเป็นคนที่พูดแล้วเขาก็ทำได้ตลอดนะคะ อะไรมองหน้าอย่างนี้หมายความว่าไง ติงตังโกนาคือซนและแสบกว่าตะขบและเบนเยอะมาก ใครบอกว่าตัวเมียดูแลง่าย ไม่ซนไม่ดื้อ เรียบร้อยไม่จริงนะคะ ตัวเมียแสบกว่า
สุนัข ที่ทำหมันแล้วนะฮะจะดูแลง่าย อันนั้นน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แต่
ใช่
สุนัขตัวเมียใครบอกว่ามีลูกผู้หญิงแล้วเลี้ยงง่ายไม่ใช่ ปวดหัวพอๆลูกผู้ชาย แต่มันปวดหัวคนละอย่าง นะ ก็เท่านั้น ท้ายคลิปก็ไม่มีอะไรมาก ขอให้มีความสุขกันทุกคน รวมทั้งผมด้วย